โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากันทิครตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมการังกโรมาเส ยัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเส ยัง
โย
โส ตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารทิสา เทวมนุสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรามกัง สายสมณพรามณีปชานสเทวมนุสังสย อภิญญาสัจจิกาตวาปเวเทสี โยธรรมันเทเสสิอาทิกัลยาณามัชเชกัลยาณปริโยสานกัลยาณัง สาทังสัพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธังพระมจริยปกาเสสี ตามหาภควันตังอภิปูชยามิ ตามหาภควันตังศิรสานามามิ อันธมยังธัมมาภิทุติงกโรมาเส ยัง
โย
โสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามามิ อันธมยังสังฆาภิทุติงกโรมาเส ยัง
โยโสสุปฏิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทานจัต
ตา
ริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตาโลกาสา ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังสิรสานามามิ อันธมยังรัตนตยปนามคาทายโยเจวาสังเวคปริกิตนาปาทัญจปนามาเส ยัง
พุทโธสุสุโธ
กรุณามหานโว โยจันตสุธาปรยานโลจโน โลกัสปะปุปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตาสสะทุโน โยมาคปากามตเพทะเพนะโก โลกุตโรโยจตถาตถิปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสานิโต โยเทตสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะเหโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนตัง เยเจวะเมกันตภิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญามยายามมะสาภุปัฏฐวา มาโหนตุเวตาสัพพภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโล อุปันโนหรหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพพาน สัมโพธคามิสุขตาภเวทิโต มายันตันธรรมาสุตวาเฮวันชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อาภิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยามเปชานลปฏิตังปิทุกขัง สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา สายาทิทังรูปุปาทานขันโท เวทนุปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณุปาทานขันโท เยสัมปริญญายาทารมาโนโสภะคะวา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนาสภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตัง
เวทนานัตตา
สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโหตินามหาชาติยชรามรณเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิ ทุโคตินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมาสเกวลาสโทกะขันธาสันตกิริยาปัญญาเยธาติ จิราปรินิพุตังปิตังภควันตังอุทิสารหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาคารสมานะคาริยังปาภชิตา ตัสมิภควติพรามจริยัญจรามา ภิกขุนังเสขาสาชีวสมาปนา ตาโนพรามจริยังอิมาสเกวลาสโท ขันธาสันตกิริยายาสังวัตโต ติ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวาทิยาวิหารติเชตวเนอนาถปิณิกาสารามิตราตระโคภควาภิโคอามันเตสิภิกขโวติปทานเตติเตภิโคภควโตปัจจโสโสภควาเอตถโว อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทา ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธามาทิตตาธามนิยามต สัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเม ภิสัมโพชิตวาอภิสเมเจ้า อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิปัจจติอุตายกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทา ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธามาทิตตาธามนิยาม สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัม ติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาเจคติเท ติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภจติอุตตายกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทา ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธามาทิตตา มณิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัมโพชิโต อภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตาย
กโรติสัพเพ
ธรรมาอนัตตาติธรรมโวจะภะคะวาอัตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมาโควิสุทธิ สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิ ทติทุกเขเอสมาโควิสุทธิยาสัพเพธัม อนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเอสมาโควิสุทธิยาปกาเตมโนเสสุเยชนาปารคามิ อัฏฐายังอิตราปชาติระเมวานุทาวติเยจะโคสัมมาทาคาเต เมธามานุวัติโนเตชนะปารเมสันติมาจุไทยสุโธตรังการหันธามังวิปหายสุกังภาเวทปันดิโต กาอนุกมาคามวิเวเกยาตทรุรมังตรัตราภิรติเม ยะหิตวากาเมอกินจโนปริโยตปยะอัตตา จิตตะกเลเสหิปันดิโตเยสาสามโพธิยังเคสุสัมมาจิตตสุภาวิตังอาทานปฏินิสสเกอนุปาทายะเยรัต ขีนาสวาชุติมันโตเตโลเกปรินิพุตาติ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปานามรูปปัจจยาสลายตนะ ยตนะปัจจยาภาโสภาสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานะอุปาทานะปัจจยาภโวภวปัจจยา ติชาติปัจจยาชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมัน สุปายาสาสัมภวันติเอวเมตาสเกวละสทุกขขันธาสสมุทัยโยโหติอวิชชายต วาเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโทสัง รนิโรธาวิญญาณนิโรโทวิญญาณนิโรธานะ มรูปนิโรโทนามรูปนิโรธา ยตนะนิโรโทสลายตนะนิโรธาภาสนิโรโทภาสนิโรธาเว นิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตัณ นิโรธา ปาทานะนิโรโทอุปาทานะนิโร โทนิโรโทภวนิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชรามรณโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายสานิโรชันติเอวเมตาสเกวังสทุกขขันธาสนิโรโทโหติยถาเวปาตุภวันติธรรม อาตาปิโนชายโตพรามนาสาทาสกังขาวปยานติสัพ
ปายโต
ปชานาติสเหตุธรรมังยถาเวปาตุภวันติธรรมาอาตาปิโนชายโต มนาสาทาสกังขาวปยานติสัพพายโตขยามปัจจยานอเวติยถาเวปาตุภวันติธรรมา ตาปิโนชายโต มนาสวิโทปยันติทติมารเสนังโสโรวะโอภาสยมันตลิขันติอติ
ตัง
อติตานันวาคมายนาปฏิกังเคอนา
ยตัง
ยถติตาปหินันตังอาปตัญจานาคตังปัจจุปัน
นัง
จโยธามันตาทตาทวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปันตังเวท
มา
มนุโพรหเยอาเชวกิจมาตาปังโกชัน
ยา
มรณังสุเวนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมาจุนาเอ
เอวัง
วิหาริมาตาปิงอโหราตมตันทิตังตังเวภาเทกระโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ
โห
หันตมยังตังคณิกปัจเจเวคณาปาทังพนามาเส ยัง
ปฏิสังขายโย
นิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณหาสะปฏิฆาตายายาสมาคสวาตาตปะสิริงสัพพสัมภาสานัง
ปฏิกา
ตายา ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาทังปฏิสังขายโยนิโสปิณปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนามัทายนามันดนายนาวิภูสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสถิติยา
ยา
ปนายวิหิงสุปรติยาพรามจริยานุกหายาเอติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินวันจะเว
ทนัง
นะอุปาเทสามิยาจาจะเมภเวสติอนวาชตา
ยาภา
สุวิหาโลจติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนาปฏิเสวามิยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณหาสะปฏิฆาตายายาสมาคสวาตาตปะสิริงสัพพสัมภาสาปฏิฆาตายา ยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนาปฏิสังลาน รามาทังปฏิสังขายโยนิโสคิลานะปัจจยัง สัจปริคารามณิเสวามิยาวะเทวะอุปันนานาวัยภาธิกานาเวทนานาปฏิฆาตายาอาพยาปัจจปรมตายาติ อันตมยังปฏิทานคาทายโยปนามาเส ยัง
ยาเทว
วตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตะหิตะหิตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันดเล เทราจมาชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา ธามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานภูตาสุกิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจานตสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปาติกานิยานิการธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขาสกโรตุสังขยังธาตุจิรังสตันธรรมโมธรรมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายจะหิตายจาอาเมราคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโน วุเทสัมปาปุณยามาธรรม อริยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกา เทโวปวาสตุ วุเทภาวายสัตตานังสมิทาเนตุเมธเนง มาตาปิตาจาตระชานิจังระคันติปุตตกังเอวันธรรมเมนะราชาโน ปัจจาราคันตุสัพพทา วันทามิเจติยังสัพพะสัพพทาเนสุปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพธิพุทธรูปะสกลังสัทธัง สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ